สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับหลัง Mitsubishi EeSaanRacing นะครับผมวันนี้หลังจะพามาชมรถยนต์ Mitsubishi Xpander นะครับผมตรงนี้ Mitsubishi Xpander รุ่น gt นะครับผมทั้งหมด สอง ตัวนะครับ วันนี้เราแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะทำการส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจะพามาชมนะครับว่าเราได้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับสำหรับ Mitsubishi Xpander ทั้ง สอง คันนี้นะครับผมตรงนี้เนาะเดี๋ยวเริ่มจากคันสีขาวก่อนเลยนะครับผมตรงนี้สำหรับตัว Xpander ตัวนี้นะครับผมที่เราได้เพิ่มเข้าไปก็จะมีในเรื่องของอย่างด้านหน้าเลยก็จะมีเป็นในเรื่องของโลโก้นะครับผมอักษรตัวนูนนะครับผม Xpander นะครับติดไปที่ฝากระโปรงด้านหน้านะครับผมตรงนี้ แล้วก็ต่อมาด้านหน้าของเรานะครับผมก็ได้ทำการติดตั้งในเรื่องของชุดแต่งชุดสเกิร์ตนะครับผมด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของ Wazuma X นะครับผมตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของไฟ Daylight นะครับ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันตรงนี้นะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ผมตรงนี้ที่ติดตั้งให้กับลูกค้าเพิ่มขึ้นมานะครับผมแล้วก็ต่อมาเลยนะครับ ที่เราเห็นนะครับหลังคานะครับ ตรงนี้เราได้ทำการ wrap สติกเกอร์นะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยจะเป็นสีขาวเลยหลังคานะครับ แล้วก็แม้ตัวแต่คานตรงนี้เราก็ได้ทำการ wrap สติกเกอร์เข้าไปนะครับ wrap สติกเกอร์สีดำนะครับ ทั้งหลังคาแล้วก็ตรงคานตรงนี้นะครับ ผมแล้วก็ตัวหูกระจกเหมือนกัน หูกระจกมองข้างตรงนี้ก็ได้ทำการ wrap สติกเกอร์นะครับ เป็นสีดำเงาให้กับลูกค้านะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ผมตรงนี้ แล้วก็นี่เลยต่อมาด้านข้าง ก็จะเป็นในเรื่องของที่ครอบมือเปิดประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ทำการติดตั้งในเรื่องของที่ครอบประตูเป็นสีดำนะครับ ผมตรงนี้เพื่อให้เข้ากับรถนะครับ เพราะว่าตรงนี้เน้นจะเป็นโทนสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ ด้านข้างก็ทำการตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็ในเรื่องของฝาถังน้ำมันนี่ เราก็ได้ทำการติดตั้งเพิ่มเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ ผมเนาะเรียบร้อย เนี่ยครับ แลบหลังคาสติกเกอร์นะครับ เราก็จะทำการ wrap หมดเลยนะ ทั้งหลังคาตรงนี้แผ่นใหญ่แล้วก็ตรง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 นี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวครีบฉลามนะครับ ตรงนี้เราก็ได้ทำการ wrap ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ผมตรงนี้แล้วก็ด้านหลังนี่ทำการติดตั้งในเรื่องของชุดสเกิร์ตวาซูมานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นท่อทรงนี้นะครับ ผมก็จะมีไฟเม็ดทับทิมนะครับ ตัวเป็นไฟสะท้อนแสงสว่างเวลากลางคืนเวลาที่รถด้านหลังสาดเข้ามาก็จะจะสะท้อนแสงนะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยด้วย แล้วก็ในเรื่องของความสวยงามด้วย แล้วก็เราได้ทำการติดตั้งนะครับ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดนะครับ ตรงนี้เราติดตั้งเข้าไปเพิ่มให้กับลูกค้าทั้งหมด สอง จุดนะครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับผมตรงนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวรันจะเปิดให้ดูภายในนิดนึงนะครับผมตรงนี้ นี่สำหรับสีขาวคันนี้นะครับเราได้ติดตั้งในเรื่องของประตูท้ายไฟฟ้านะครับผมให้กับลูกค้านะครับผมตรงนี้ติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้านะครับนี่เดี๋ยวเราจะใช้งานให้ดูนะครับตรงนี้เวลาสั่งงานได้จากรีโมทเลย สะดวกสบายนะครับผมตรงนี้เวลาปิดเวลาเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมตรงนี้ก็เพิ่มความสวยงามแล้วก็ในเรื่องของความสะดวกสบายแล้วก็ในเรื่องของความหรูหราเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็เวลาเปิดนี่ครับกดแบบนี้เลย นี่ประตูก็จะเปิดออกมานะครับแล้วก็ภายในรถนะครับเราก็ได้ติดตั้งนี่ครับเราจะแถมให้กับลูกค้าทุกคันเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับเราในเรื่องของติดตั้งพรม หก ดี นะครับตรงนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับผมตรงนี้จะมีทั้งหมดทุกตอนเลยนะครับตอนที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยเราจะมีให้ลูกค้าหมดเลยนะครับผมตรงนี้แล้วก็เห็นไหมครับด้านใน จะเห็นไหมครับเราติดตั้งในเรื่องของจอ Android นะครับผมจอด้านหน้าแล้วก็จอด้านกลางนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนที่สองนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับผมตรงนี้ตลอดการเดินทางนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆนะครับสำหรับด้านในนะครับผมตรงนี้ สำหรับจอของเราที่ได้ทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้าไปนะครับผม เนาะ มาเริ่มด้านหน้าเลยตรงนี้ก็จะเป็นจอ Android นะครับผมตรงนี้ที่เราติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะครับผมตรงนี้ เนาะแล้วก็ จะเป็นในเรื่องของกล้องบันทึกหน้ารถนะครับที่เราได้ติดตั้งเพิ่มขึ้นไปนะครับจอจอด้านหน้าตรงนี้นะครับจะลิงก์สองจอกับจอด้านหลังนะครับจอเพดานนะครับผมตรงนี้จอด้านหน้าเล่น จะดูหนังฟังเพลง อะไรอย่างเงี้ยก็คือจอด้านหลังก็จะแสดงผลนะครับแสดงภาพแบบเดียวกันกับด้านหน้าเลยนะครับผมตรงนี้เนาะแต่เราจะกดจอเต็มให้ลูกค้าได้ดูฟึบ นี่เป็นไงครับผม เดี๋ยวฟังเสียงกันนิดนึงนะครับผม นะครับผมตอนนี้ก็ในเรื่องของสะดวกสบายนะครับเพื่อความบันเทิงแล้วก็ในเรื่องของการเพลิดเพลินตลอดการเดินทางนะครับเวลาที่เดินทางก็จะได้รับชมนะครับในเรื่องของดูหนังฟังเพลงไปนะครับผมตรงนี้สำหรับจอ Android ที่เราติดตั้งเดี๋ยวหลังจะให้ดูพรมด้านในอีกนิดนึงนะครับสำหรับตอนที่สองที่สามที่เราติดตั้งให้ลูกค้านะครับตรงนี้อันนี้สำหรับแถวที่สองเนาะที่เราติดตั้งให้กับลูกค้านะครับ เนาะแล้วก็นี่ครับแถวที่สาม จะเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ คือติดตั้งให้กับลูกค้านะครับทุกคันเลยที่ออกรถกับเรานะครับเราจะแถมพรม หก ดี แบบนี้เลยนะครับสีก็ตามใจลูกค้าลูกค้าเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาสีอะไรนะครับผมตรงนี้ โอเคครับผมตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับผมตรงนี้หลังก็จะพาชมในเรื่องของคันสีดำนะครับผม ตัวนี้ Xpander คันสีดำก็เราก็นี่ด้านหน้าครับจะต่างกันก็คือ คันสีขาวติดโลโก้ Xpander นะครับสีดำนะครับแต่สำหรับคันสีดำอันนี้ติดโลโก้ Xpander ลูกค้าขอมาเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็ด้านหน้าโลโก้ตรงนี้ลูกค้าก็ขอเป็นสีแดงเราก็ได้ทำการในเรื่องของติดสติกเกอร์นะครับเข้าไปให้กับลูกค้านะครับเป็นสีแดงตรงนี้แล้วก็จะสังเกตได้ว่ากระจังด้านหน้าตรงนี้คันนู้นจะเป็นสีโครเมียมแต่คันนี้จะเป็นสีดำนะครับอันนี้ลูกค้าให้ทำเป็นสีดำให้อันนี้เป็นงานแลบนะครับแลบสติกเกอร์ถ้าลูกค้าเบื่อหรือว่า อยากจะลอกออกเนี่ยก็ลอกสามารถลอกได้เลยนะครับก็จะเป็นสีเดิมของเขาที่ออกมาจากโรงงานก็คือจะเป็นสีโครเมียมนะครับผมตรงนี้เนาะแล้วก็ติดตั้งกับป้ายไทเทเข้าไปนะครับสำหรับคิ้วด้านหน้าก็จะเป็นคิ้วเนี่ยครับคิ้วตัว C ตรงนี้ของเดิมตัวนี้เราก็ทำการแลบเหมือนกันแลบสติกเกอร์นะครับแกะออกได้ถ้าเบื่อแล้วนะครับตรงนี้แลบสติกเกอร์สีดำด้านนะครับผมเนาะติดเข้าไปแล้วก็สำหรับตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับตัวนี้ลูกค้า เลือกเป็นทรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างเหมือนกันเป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับเป็น แอล อี ดี เหมือนกันแต่จะเป็นคนละทรงกับคันสีขาวเนาะแล้วก็คันสีดำคันนี้ครับที่พิเศษขึ้นมาลูกค้าเปลี่ยนแม็กด้วยนะครับ ตรงนี้ อันนี้ เป็นแม็กของเลนโซนะครับผมตรงนี้เป็นแม็กลายยอดฮิตมากนะครับสำหรับลูกค้า นะครับสำหรับลูกค้าที่ออก Xpander กับเรานะครับส่วนมากก็จะเลือกลายแบบนี้นะครับ คือสวยงามมากแล้วก็ติดตั้งในเรื่องของที่ครอบปั๊มเบรกเข้าไปเป็นสีแดงแล้วก็น็อตนะครับ เป็นสีแดงนะครับตรงนี้ก็สวยงามนะครับคันนี้ก็ดูสวยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ด้านข้างอันนี้ก็ที่เปิดประตูนะครับก็ได้ทำติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับในเรื่องของที่ครอบมือเปิดประตูนะครับผมเนาะ นี่ แล้วก็ Xpander คันนี้นะครับก็ทำการเปลี่ยนจอเหมือนกันแต่คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนแค่จอหน้านะครับผมเปลี่ยนแค่จอด้านหน้าเป็นจอ Android นะครับผมตรงนี้ สามารถ เชื่อมต่อ Wi-Fi เล่นเพลงผ่านมือถือนะครับเหมือนมี Android เครื่องนึงเลยครับเอาง่ายๆเนาะ ตัวนี้จอ Android แล้วก็ได้ทำการติดกล้อง นะครับตรงนี้กล้องบันทึก ด้านหน้านะครับผมตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นโชว์ ติดตั้งกล้องด้านหน้านะครับผมเพิ่มเข้าไปแล้วก็ในเรื่องของพรมนี่คันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสี สีแดงนะครับผมตรงนี้ลูกค้า ชอบโทนดำแล้วก็โทนแดงนะครับสำหรับ Xpander คันนี้เนาะ เหมือนเดิมครับเดี๋ยวจะพาดูด้านหลังในเรื่องของพรมในเรื่องของอะไรต่างๆที่เราปูให้กับลูกค้า อย่างที่เราบอกครับลูกค้าออกรถกับเราเราแถมให้เลยครับพรม หก ดี แบบนี้เลยนะครับลูกค้าเลือกสีได้ มีสีเยอะแยะให้ลูกค้าเลือกนะครับผมตรงนี้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับตรงนี้ก็พรมตัวนี้คุณสมบัติข้อดีของเขาก็คือเวลาที่มีขี้ฝุ่นหรือว่าอะไรหกเนี้ยทำความสะอาดง่ายนะครับนี่ด้านหลังก็จะทำเป็นโลโก้แดงแบบนี้นะครับผมเข้าไปแล้วก็สเกิร์ตด้านหลัง นี่ครับ ตรงด้านหลังก็จะเป็นท่อประมาณนี้คันนี้ก็ได้ทำการติดตั้งนะครับในเรื่องของเซ็นเซอร์ สองจุดให้กับลูกค้าเหมือนกันนะครับเซ็นเซอร์ถอยนะครับเป็นเสียงร้องเตือนนะครับผมตรงนี้สองจุดให้กับลูกค้าเหมือนกันนะครับ ฟึบ สำหรับด้านในนะครับติดตั้งพรมเข้าไปก็ดูสะอาดนะครับสวยงามนะครับดูหรูหราขึ้นมาทันทีนะครับผมตรงนี้ เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านหน้ากันอีกครั้งนะครับชัดๆนะครับสำหรับรถทั้งสองคันนี้นะครับก็คือเป็นรุ่นเดียวกันแต่ต่างกันแค่ตรงสีนะครับคันนี้จะเป็นสีขาว สีขาวมุกนะครับคันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับก็ให้ลูกค้าดูเลยนะครับว่าความสวยงามเนาะเผื่อลูกค้าคนไหนที่กำลังสนใจเล็งๆดู Xpander อยู่นะครับแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะแต่งยังไงหรือว่าจะเลือกสีแบบไหนดีก็ลองลองลองดูได้นะครับหรือว่าทักมาสอบถาม เราก็ได้นะครับในเรื่องของการแต่งในเรื่องของการออกรถอะไรต่างๆเรายินดีให้คำแนะนำนะครับสำหรับเบอร์ติดต่อเนาะสำหรับเบอร์ติดต่อเซลล์นะครับเบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ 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 เก้า เก้า นะครับผมเซลล์ไอนะครับลูกค้าสามารถบันทึกเบอร์นะครับไลน์ก็เด้งขึ้นมาได้เลยนะครับผมตรงนี้ ทักมาสอบถามแคมเปญสอบถามรายละเอียดต่างๆในเรื่องของสีรถการแต่งรถนู่นนี่นั่นนะครับผมเรายินดีให้คำแนะนำนะครับว่าจะแต่งยังไงหรือลูกค้าจิ้มมาเลยครับอยากได้คันแบบแบบคันสีขาวอยากได้แบบสีดำอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้งบเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับลองทักมาสอบถามได้นะครับช่องทางการติดต่อของเราก็คืออย่างแรกเลยเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ นะครับ เจ็ด ศูนย์ สี่ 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 เก้า เก้า นะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับ Mitsubishi ป้ายแดงโคราชนะครับแล้วก็ในเรื่องของทาง YouTube ช่อง YouTube ของเราก็คือช่อง Mitsubishi EeSaanRacing นะครับฝาก ไปกดติดตามฝากกดซับตะไคร้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะเอารถ Mitsubishi รุ่นไหนนะครับผมให้ลูกค้าได้ชมกันอีกเราจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายอีกหลายคันนะครับที่เราจะส่งมอบนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทางเพจ Facebook นะครับ Mitsubishi ป้ายแดงโคราชแล้วก็ทางช่อง YouTube Mitsubishi EeSaanRacing นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการช่องทางการติดต่อสอบถามในเรื่องของรถยนต์นะครับเบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ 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 เก้า เก้า นะครับผมตรงนี้เซลไอนะครับสามารถบันทึกเบอร์ add ไลน์สอบถามแคมเปญได้นะครับผมตรงนี้สำหรับวันนี้หลังขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไป เจอกันครับผมสวัสดีครับ